ยัง ก็เถิดถ้าสงสารอย่ากล่าวขานให้ช้ำใจ คุณแก่เฉลยไว้คิดเพื่อไผเป็นแน่นอน โอ้ยลืมมานี่
อืม
เพื่อไผเป็นแน่นอน ไม่รักก็ไม่ว่าเพียงเมตตาช่วยอาทร ให้กินและให้นอนคลายทุกข์ผ่อนพอสุขใจ
อืม
อย่าง
อืม
บัดเจ้าดีเมื่อใดมันลืม
อืมนี่คือคุณยายเข็ม มาใส่บาตร
พอสุขใจ
อืมคือฮอดลูกฮอดหลาน
แก่จะละไว้ไปเป็น ไม่รักก็ไม่ว่าเพียงเมตตาช่วยอาทรให้กินและให้นอนคลายทุกข์ผ่อนพอสุขใจ เออมาหอดนี่สั่งลืมเถอะ
<laughs> เฒ่าแล้วเนาะจักปี อายุเท่าใดแล้วจังว่าบ่สิเจ้าของสิจำดี อายุเท่าใดแล้ว
ก็บ่หลายแปดสิบห้านี่
แปดสิบห้าบ่หลาย
แปดสิบห้าพอดี
บ่หลายแปดสิบห้าว่าซั่นแต่ว่าเลาคันมือแหมเลาว่าอุ้ยสิได้เงินมาแต่ไสผู้ใดสิหอบเงินมาให้เลาว่า <laughs> อุ้ยเสียงบ่มี เสียงบ่มีเด้ทั้งร้อนทั้งอะร้อนหวัด อันนี้มาใส่บาตรซุเช้าซุเช้า ใส่บาตรนี่ของใส่บาตร
ยามเมื่อเจ้าโกรธขึ้นให้นึกถึงเมื่อเยาว์วัย
อืม อันนี้คือใส่บาตรยายเข็ม
คนแก่ชะเลไว้
มีนะมีนมมีไอโอวัลตินกับน้ำอุ่นๆกินให้ชุ่มคอเพราะว่าเพิ่นเจ็บคอเนาะ
ให้กินให้นอนค่ะทุกคนพอสุขใจ
มาใส่บาตรซุเช้าซุเช้าคุณยาย ใส่บาตรหน้าบ้าน ตื่นขึ้นแต่เช้าคันบ่ได้ใส่บาตรก็บ่สำบายใจนอนบ่หลับ บ่มีแรง มาอยู่นี่ใส่บาตร เตรียมของใส่บาตรให้ซุเช้าหั้นล่ะเฮ็ดให้ผู้เฒ่าสำบายใจ
มันมันอยู่ไสซุมื้อนี่
โอ้ย ไผก็อยู่บ้านอยู่โรงงานเขาพู้นล่ะ
ที่ละวานไปอยู่พุ่นบ้านของเขาบ่
บ่แหล้วเขาทำงานอยู่ โอ้ยเจ็บคอพี่น้องเอ้ย แดดคักหลายเป็นหวัดแดดไอเจ็บคอบ่สำบาย บ่ค่อยสำบายเจ็บคอ บรรยากาศ แต่ว่ามื้อนี้ครึ้มแหน่แล้ว ครึ้มคือฝนสิตกเมื่อคืนนี้มันแล่นสากอยู่สี่ห้าเม็ด ครึ้มซื่อๆ สงสัยรถหลวงพ่อมาละ รถวินมาส่งหลวงพ่อบิณฑบาตในหมู่บ้าน พู้นคนท่าใส่บาตรตามสายทาง นั่งอยู่พู้น
โอ้ย คันคันคัน
ท่าใส่บาตร หลวงพ่อมาแล้ว รถหลวงพ่อมาแล้วใส่บาตรในหมู่บ้าน เท่านี้กันเด้อใส่บาตรก่อนพี่น้องเอ้ย พาคุณยายใส่บาตรก่อน